วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดนิเวศธรรมประวัติ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อทอดพระเนตรโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติ และทรงเปิดวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร ในโอกาสนี้ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อประทับเรือยนต์พระที่นั่งถึงยังท่าเทียบเรือหน้าวัดนิเวศธรรมประวัติ นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายเด่นชัยศรีจุลหาสผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พลเทอเจริญชัยหินเทาแม่ทัพภาคที่หนึ่ง พลตำรวจโทอัมพลบัวรับพร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธนฤมลธรรมโมภาส พระประธานพระอุโบสถ ที่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐวรการ ทรงออกแบบให้มีพุทธลักษณะคล้ายสามัญชน ผสมผสานกันระหว่างศิลปะแบบประเพณีนิยม กับศิลปะแบบตะวันตก บริเวณฐานชุกชีมีลักษณะเหมือนที่ตั้งไม้กางเขนของโบสถ์โบสถ์คริสต์ ฝาผนังโบสถ์ด้านหน้าพระประธานมีพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดิษฐ์ด้วยกระจกสีสวยงาม วัดนิเวศธรรมประวัติเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามพระราชวังบางปะอิน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ใช้เป็นสถานที่ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับณพระราชวังบางปะอิน พระอุโบสถและอาคารประกอบต่างๆ มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบโกธิก ตามที่แผ่นศิลาภายในพระอุโบสถได้จารึกไว้ว่า ประสงค์ที่จะบูชาพระพุทธศาสนาด้วยของแปลกประหลาด และเพื่อให้ประชาราษฎร์ทั้งปวงชมเล่นเป็นของแปลก ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์วัดนิเวศธรรมประวัติ ทอดพระเนตรพระพุทธรูปโบราณ ศาสนวัตถุและสิ่งของสำคัญที่เก็บรวบรวมไว้ จะแสดงให้ประชาชนทั่วไปได้ศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์วัดนิเวศธรรมประวัติขึ้นเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบสาม มีอาคารจัดแสดง สาม อาคารได้แก่ อาคารพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อาคารพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และอาคารพิพิธภัณฑ์ตาลปัตรหอกลอง จากนั้นทอดพระเนตรอาคารพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้พระราชทานพระดำริให้ดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร ในโอกาสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีและในโอกาสสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมพรรษาห้ารอบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการดำเนินงานได้ยึดรูปแบบและแผนผังเดิมของมิสเตอร์ยูกิงแกรซี ที่ออกแบบไว้ภายใต้แนวคิดหลักสามประการ คืออนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะสถาปัตยกรรมและภูมิทัศน์ อนุรักษ์และส่งเสริมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมสอดคล้องในพื้นที่พระราชวังและกำหนดแนวกิจกรรมให้เหมาะสมกับความเป็นศาสนสถานที่ตั้งอยู่ใกล้พระราชวัง จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการจัดแสดงตาลปัตร ณ อาคารพิพิธภัณฑ์ตาลปัตรหอกลอง ภายในได้จัดแสดงตาลปัตรและพัดรอง ซึ่งเป็นของถวายเป็นพุทธบูชา และที่ระลึกในโอกาสสำคัญต่างๆ ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาและจัดแสดงพัดรองที่ระลึกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ถวายแด่พระราชาคณะ ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณวัดนิเวศธรรมประวัติ เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร รวมถึงพัดรองฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ที่ทรงออกแบบและทรงเขียนตาลปัตรพัดรองสำหรับใช้ในโอกาสสำคัญต่างๆตาลปัตรหรือพัดของพระสงฆ์เป็นเครื่องสำหรับพระภิกษุถือบังหน้าในพิธีกรรม เช่นในเวลาให้ศีลและแสดงธรรม โดยในยุคแรกนั้นทำด้วยใบตาล ต่อมาได้วัฒนาการตามยุคสมัย ซึ่งทำขึ้นจากโครงเหล็กหุ้มด้วยผ้าชนิดต่างๆ ส่วนพัดรองคือชื่อเรียกเฉพาะพัดที่ทำขึ้นเป็นที่ระลึกในงานพระราชพิธีสำคัญและงานบุญต่างๆ ต่อจากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพลับพลาพิธี ณ อาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร ระหว่างสองข้างทางที่เสด็จพระราชดำเนิน มีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างเนืองแน่น ทั้งนี้เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ณ วัดนิเวศธรรมประวัติอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เป็นจำนวนถึง หก ครั้ง จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพลับพลาพิธี ณ อาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ บูชาพระพุทธนวราชบพิตร ทรงกราบ ทรงศีล และทรงเปิดอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร ซึ่งทางวัดนิเวศธรรมประวัติ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ และกรมศิลปากรจัดตั้งขึ้น เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยเปิดการเรียนการสอนครั้งแรกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาที่เป็นพระภิกษุสามเณรมีโอกาสได้ศึกษาต่อ และเป็นการขยายโอกาสด้านอาชีวศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรให้มีสมรรถนะและทักษะวิชาชีพในการปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธา บริจาคเงินสมทบทุนภัตตาหารกลางวัน และการอาพาธของนักเรียนสามเณร ปัจจุบันวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรเปิดสอนหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นใน หก สาขาวิชาประกอบด้วย สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์เกมส์และแอนิเมชัน และสาขาวิชาเครื่องกล มีพระภิกษุและสามเณรนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้า รูป โดยร่วมมือกับสถานศึกษาและสถานประกอบการที่หลากหลาย เพื่อแลกเปลี่ยนบุคลากรและองค์ความรู้ในการพัฒนา พระภิกษุสามเณรนักเรียนให้มีความเชี่ยวชาญและก้าวทันกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ควบคู่ไปกับศาสนทายาทที่ดี มีศีล มีธรรม ดังอัตลักษณ์ของวิทยาลัย ความรู้ดี ทักษะเด่น เน้นคุณธรรม ดำรงพระพุทธศาสนา โอกาสนี้ทรงปลูกต้นจันทร์ไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งเป็นพันไม้โบราณควรค่าแก่การอนุรักษ์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการภายในอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร จะแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่โครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติ และการพัฒนาระบบการศึกษาของพระภิกษุและสามเณร พระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สี่ ด้านได้แก่ การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี นิทรรศการความเป็นมาของวิทยาลัย การจัดการเรียนการสอนใน หก สาขา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสามเณรนักเรียนนักศึกษา อาทิคอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชันที่เน้นการเรียนการสอนเกี่ยวกับการสร้างสื่อแอนิเมชันในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ภาพยนตร์โฆษณาและการ์ตูนแอนิเมชัน ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยและเพียงพอต่อจำนวนสามเณรนักเรียนนักศึกษา
ได้อยู่ในสถานประกอบการว่าโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ได้จัดทำหน้ากากอนามัยรวมทั้งเจล
ในพัฒนาครับ ไฟฟ้าสองพอดีอนุรักษ์ศึกษาท้องถิ่นและเจ็ดให้บริการข้ามช่อง